คราลูกหิวแม่หิวกว่าน้ำตาร่วง แม่เป็นห่วงดิ้นรนหาเอามาให้ แม้แม่อดหมดข้าวปลาไม่ว่าไร แม่สละได้ลูกอิ่มแปร่แม่ทนเอา ดังตำนานก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ มีครอบครัวของชายหนุ่มคนหนึ่ง ผู้กำพร้าบิดาตั้งแต่ยังเล็กยังเหลือมารดาเป็นผู้อุปการะเลี้ยงดูแต่เพียงผู้เดียว จวบจนถึงวัยหนุ่มฉกรรจ์ บังเอิญวันหนึ่ง เขาไปไถนาแต่เช้าตามปกติ เขาไถนาอยู่นาน จนสายตะวันขึ้นสูงแล้ว รู้สึกเหน็ดเหนื่อย อ่อนเพลียมากกว่าที่เคยเป็นมา และรู้สึกหิวมากกว่าทุกวัน ในแต่ละวันมารดาผู้ชราจะมาส่งกล่องข้าวพร้อมอาหารการกินให้ทุกเช้า แต่เช้าวันนี้ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนว่ามารดามาส่งข้าวช้าผิดปกติ คงเพราะความหิวโหยนั่นเอง เขาจึงหยุดไถนาเข้ามาพักผ่อนอยู่ใต้ร่มไม้ ปล่อยเจ้าทุยเดินไป เล็มหญ้าตามสบาย ขณะเดียวกัน สายตาเหม่อมองไปตามเส้นทางที่มารดาเคยเดินมาส่งข้าวสายตาจดจ้อง รอคอยมารดาที่จะมาส่งข้าวตามเวลาที่ควรจะมา ด้วยความรู้สึกกระวนกระวายใจ ยิ่งสายตะวันขึ้นสูง แดดยิ่งร้อน ความหิวกระหายก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นตามลำดับ ท่ามกลางไอแดดที่กำลังร้อนเผา พลันสายตาเหลือบไปเห็นแม่กำลังเดินเหลียบมาตามคันนา เหมือนเช่นเคย ด้วยท่าทางร้อนรนพร้อมกล่องข้าวน้อยอยู่ข้างหลัง รู้สึกไม่พอใจที่มารดามาส่งข้าวช้า ด้วยความหิวกระหายจนตาลาย อารมณ์พลุ้งพล่าน อีกทั้งเมื่อแลเห็นข้าวกล่องนั้นน้อยมาก ดูท่าทางจะไม่พอกิน ด้วยความโมโหหิว จึงเอ่ยปากต่อว่ามารดาด้วยถ้อยคำรุนแรงว่า มึงไปทำอะไรอยู่ จึงมาส่งข้าวให้กูช้านัก กล่องข้าวก็เอามากล่องน้อยมาให้กิน กูจะกินอิ่มหรือ ผู้เป็นมารดาตอบลูกว่า ถึงกล่องข้าวน้อย แต่แม่ก็ยัดให้แน่นในดอกลูกเอ๋ย ลองกินเบิ่งก่อน ด้วยความหิว ประกอบกับความเหน็ดเหนื่อยและโมโหหุนหัน ส่งผลให้หูอื้อตาลาย ไม่ยอมฟังเสียงใดๆ ชายหนุ่มจึงเกิดบันดาลโทสะอย่างแรงกล้าคว้าไม้แอกน้อยเข้าตีมารดาที่แก่ชราล้มลง จากนั้นจึงเดินไปกินข้าวจนอิ่ม เหลือบดูข้าวก็ยังไม่หมดกล่อง จึงรู้สึกว่าตนเองตีแม่ด้วยความโมโหหิว จึงเกิดความรู้สึกผิดชอบชั่วดีมาทันใด รีบวิ่งไปดูอาการของมารดาพลันเข้าสวมกอดและเอ่ยคำขอโทษ ร่างมารดาแน่นิ่งไม่ไหวติ่ง อนิจจา แม่สิ้นใจไปเสียแล้ว ชายหนุ่มทะเลือดถลายหน้าไปบนร่างที่ไร้ความรู้สึกของมารดา ร้องไห้คร่ำครวญ ก้มลงกราบที่ร่างของมารดา สำนึกผิดที่ได้ฆ่ามารดาของตนเองด้วยอารมณ์เพียงชั่ววูบ ไม่รู้จะทำประการใดดี จึงเข้าไปกราบนมัสการสมภารวัด เล่าเรื่องให้ท่านฟัง สมภารสอนว่าการฆ่าบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้าของตนเองนั้น บาปหนัก ถือเป็นมาตุฆาตต้องตกนรกอเวจี ตายแล้วไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด เป็นคนอีก มีทางเดียวจะให้บาปนั้นเบาลงได้ ก็ด้วยการสร้างธาตุฝังกระดูกมารดาไว้ให้สูงเท่านกเขาเหิน จะได้เป็นการไถ่บาปหนักให้เบาลงได้บ้าง เมื่อชายหนุ่มปลงศพแม่แล้ว ขอร้องชักชวนญาติมิตรชาวบ้าน ช่วยกันปั้นอิฐก่อพระธาตุเจดีย์บรรจุอัฐแม่ไว้ ผู้คนทั้งหลายต่างให้ชื่อว่า ธาตุก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ จนตราบเท่าทุกวันนี้